สวัสดีค่ะ ทักทายจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมค่ะ มาตามนัดค่ะ จากพี่สุค่ะ Susu คนพิจิตรในฝรั่งเศสค่ะ วันนี้ก็มีนัดกับผู้ชายค่ะ ผู้ชายที่ว่าก็คือคุณหมอค่ะ วันนี้มาตามนัดค่ะ วันนี้ก็มีนัดกับคุณหมอค่ะ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ค่ะ ขับรถมาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่ยังไม่ถึงเวลาพบคุณหมอค่ะ ก็จะพาเดินชมรอบๆเมืองค่ะ วันนี้แดดดีแดดแรงค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ แต่ว่ามีลมพัดตลอดเวลาค่ะ ส่วนที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือว่าที่ว่าการอำเภอค่ะ พอเดินต่อมาสักพักค่ะ ก็จะมาเจอสวนพักผ่อนค่ะสวนตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับพักผ่อนทั่วไปค่ะ ก็จะมีทั้งมหาวิทยาลัย แล้วก็มีโบสถ์ค่ะ เป็นพระวิหารค่ะ พระวิหารที่เห็นข้างหน้านี้ค่ะ เป็นอาสนวิหารลาวอค่ะ เป็นโบสถ์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ และอาสนวิหารนี้ค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองลาวอค่ะ จังหวัดตาลค่ะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ แห่งนี้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ ค่ะ จนถึง Concordat of หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ที่แห่งนี้เป็นของสังฆราชลาวอค่ะ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งโดยบาทหลวงแห่งอาบีค่ะ รูปแบบก็เป็นแบบสถาปัตย์ที่สวยงามแห่งหนึ่งเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเข้าชมค่ะ และข้างๆพระวิหารก็เป็นมหาวิทยาลัยค่ะสำหรับเด็กวัยรุ่นที่มาเรียนที่นี่กันค่ะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับพระวิหารลาวอค่ะ สองฝั่งข้างทางก่อนถึงพระวิหารก็จะมีต้นไม้นานาชนิดให้ชื่นชมค่ะ เป็นความงามอีกแบบหนึ่งค่ะ และต้นไม้ที่เห็นนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะ แต่ว่ามีความสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมมากค่ะ พอเดินมาใกล้ๆก็จะเห็นความงามของพระวิหารค่ะ ความสวยงามแบบสถาปัตย์ค่ะ ถ้าใครๆที่ชอบแบบสถาปัตย์ก็น่าจะชอบความงามแห่งนี้ค่ะ ส่วนที่เห็นใหญ่ๆก็เป็นมหาวิทยาลัยค่ะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากโบสถ์ค่ะ โบสถ์วิหารลาวอแห่งนี้เป็นที่นั่งของสังฆราชมหาวิหารลาวอค่ะ ซึ่งอุทิศให้กับนักบุญอาแลนค่ะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ โดยมีหอระฆังแปดเหลี่ยมค่ะ แล้วก็มีรูปปั้นที่ตีชั่วโมงด้วยค้อนค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือรูปปั้นพระแม่มารีค่ะ ตั้งสง่างามอยู่หน้าพระวิหารเลยค่ะ เป็นรูปปั้นที่ทรงสวยงามมากๆค่ะ พอเดินมาใกล้ๆก็รู้สึกขนลุกเลยค่ะ เพราะว่ารูปปั้นของพระแม่สวยงามมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าพี่สุจะไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ก็ตามค่ะ แต่พอเดินมาใกล้ๆก็รู้สึกขนลุกเลยค่ะ เห็นความงามของพระแม่ตั้งสง่างามอยู่หน้าพระวิหารค่ะ เป็นความงามที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดได้มีโอกาสมาเที่ยวฝรั่งเศสตอนใต้ค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะสถานที่แห่งนี้ค่ะ ก็เป็นสถานที่น่าเที่ยวที่แห่งหนึ่งเลยค่ะ มันเป็นความงดงามแบบหนึ่งที่เราหาไม่ได้ทั่วไปค่ะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดตาลของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ว่าจะพาเข้าไปชมข้างในโบสถ์ค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดก็เลยไม่ได้เข้าไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะคะ เพราะคิดว่าต้องเดินกลับไปที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ เพราะว่าได้เวลาใกล้จะพบคุณหมอแล้วค่ะ หากชอบคลิปนี้ของพี่สุก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ จากพี่สุค่ะ Susu คนพิจิตรในฝรั่งเศสค่ะ